สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับพบกับ บ่าวชานนท์คนโก้นะครับแล้วก็
น้องโจครับ
น้องโจโจโจ้นะครับวันนี้นะครับน้องโจจะพาออกทริปนะครับ ออกทริปไปเที่ยวตรงไหนบ้าง
ก็หลักๆก็คือเชียงคานครับถนนคนเดินแล้วก็สกายวอล์ก แล้วก็ได้ตามลายทาง
สกายวอล์ก ตามรายทางก็คือหากินตามรายทางใช่ไหม
หากินตามทางนี่แหละ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนน้องโจไปไหนเนี่ยไปก่อนก็ได้ไป <laughs> นะครับวันนี้นะครับก็จะมีสมาชิกเยอะนะครับวันนี้ก็จะมี 4-5 คน เดี๋ยวนะครับมีใครบ้างนะครับ มีออก้านะครับออก้าแล้วก็น้องกอแก้วข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะมีคณะทีมอีกคณะหนึ่งนะครับก็จะมานะครับ ด้วยรถตู้อะไรเนี่ย เนื้อรถตู้อะไรเนี่ย มาดูนะครับ รถตู้นนปกรณ์นะครับนนปกรณ์แวนนะครับ เป็น ของ VIP ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรนะครับสอบถามได้นะครับเบอร์โทร062 952 2440นะครับอันนี้คือ เจ้าของรถนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกัน ต่อไปนะครับเดี๋ยวน้องต้นเป็นไงกินข้าวยังน้องต้น ยัง โอเคเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ
บันทึกการเดินทาง
ต้องมา
สวัสดีครับนะครับวันนี้ครบแก๊งครบอะไรเขาเรียกว่าครบอะไร
ครบสุขจ้ะ
ครบองค์นะครับครบองค์แล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะออกเดินทางจากโรงเรียนบ้านเมืองเก่านะครับบ้านเมืองเก่าของเรานะครับ ปลายทางสถานีแรกก็คืออะไรครับ
อเมซอน
อเมซอน <laughs> ใช่อเมซอนแน่นอนนะครับปลายทางอเมซอนแน่นอน อเมซอนแล้วก็ปลายทางของแรกก็คือห้วยกระทิงใช่ไหม อำเภออะไรครับคุณโจ
อำเภอเมืองนะครับห้วยกระทิง
อำเภอเมือง
อ๋อเหรอ
อำเภออะไร
อำเภอเมืองแหละ
อำเภอห้วยกระทิง
อำเภอกระทิงนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวดูสถานีต่อไปเชิญครับ ครับนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ห้วยกระทิงแอดเมืองเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นห้วยกระทิงนะครับเป็นตำบล กก ตำบลอะไรนะคุณครูกกทองอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเลยนะครับวันนี้นะครับทางทิปทางทีมงานนะครับ ครับก็เยอะแยะนะครับวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับมาเที่ยวด้วยกัน ดูบรรยากาศตรงนั้นนะครับจะมีแพ มีแพหลายลำ นะครับแล้วก็จะมีควายหรือว่ากระทิงอ่ะ ควายหรือกระทิง อ๋อกระทิงเนาะ ควายมีเรือด้วยนะครับตรงนี้ก็จะ มีร้านค้าหลายๆร้านนะครับร้านค้าหลายๆร้าน
ครับ
ครับผม
ใส่อันนี้มา
เขาใส่เครื่องมาโอเค
ตัวน้ำ
เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างนะครับ
ดูแย่
เชิญครับ ลงไปเลยนะครับ นี่ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะมี ตรงนี้มีสายไฟนะครับระวังสายไฟ
อันนี้
บรรยากาศดีนะครับฮัลโหลทักทาย
นี่กระจับ
อันนี้เพิ่งมี ทางลงของเรานะครับ
นี่บอกว่านี่ไง
อะไรลูก
อันนี้ให้
ตรงไหนครับ
เสื้อไหม
เสื้อ
เสื้อให้
นะครับอันนี้ก็เป็น แพ
แบให้ใส่เสื้อ
อ๋อใส่เสื้อชูชีพลูก เสื้อชูชีพด้วย
มันมี น้ำป่องมาจาก อันนี้
น้ำอะไรลูก
น้ำอยู่ข้างล่าง
อ๋อน้ำอยู่ข้างล่าง
น้ำมันน่าจะเย็น แต่ยาว
อ๋อครับ เราจะอยู่แพลำไหนนะ
ตามนี้ครับหมายเลข6
หมายเลข6นะครับ ป้าย ระวังลูก
ในมุมน้ำ
ลากหรือเปล่า
ในมุมน้ำ
ว่าเล่นหรือว่าอีหลีเดี๋ยวนี้
ไม่รู้แล้วทุกคนตั้งไว้ใน ลากไหมลากไปนู่น ตั้งลากหรือเปล่า
ว่า ลากไปนู่น
คิดว่ามันดี
มีกล้วยอยู่ตรงนี้ด้วยพ่อ
ไม่เห็นเด็กเขา
พ่อครับ
แม่
พ่อ
หาเนี่ย
ครับ
มีกล้วยอยู่ตรงนี้
ไหน
อะไรลูก อ๋อควาย
กล้วยอยู่ตรงนี้ มันลอยน้ำ
มัน ยังไงมันกินน้ำ
มีควายนะครับ
ว่ายน้ำเก่งมากเลยนะ
บรรยากาศนะครับ ให้คุณครูต้นมาลูก บรรยากาศนะครับตอนนี้เขาจะลากเราไปอยู่กลางนะครับกลางน้ำเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว
ต้องไปแบบนี้ผู้ใดอยากเอา
ไปแล้วนะครับ
แม่ผู้ใดอยากกินตักเอา ใครนะ
ครับอาหารกลางวัน มีส้มตำมียำแล้วก็มี ไข่เจียว
ต้องอยู่ใน แล้วก็ผัก
สวยสวยสวย
ไปแล้ว ปะแก้ว
บ๊ายบาย โอ้ยเชียร์ทางนั้นน่ะ
เอา ภูเขาสวยมาก
วิวทางนี้สวยเหรอคะ เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหมคะ
ถ่ายวิดีโอไม่ใช่ถ่าย หนึ่งวันละโป้ง ฮะ Happy birthday to you
บ้าใจ
ครับ
ทีวี
ครับที่ห้วยกระทิงนะครับ
ก็ใจทีวีครับ
ครับตอนนี้นะครับก็ กำลังจะเข้าฝั่งนะครับเข้าฝั่งแล้ว ครับ เป็นไงพี่ออ จะถึงหรือยัง
เอาก็มีแต่ทายทั้งนั้นแหละทายน้ำนี้ หวานแปด ยากเหรอ
เออ
เนี่ยทำตัวไม่เป็นประโยชน์ ไม่มีอะไรเลย สาระก็ไม่มี ความดีก็ไม่มี
จากนั้นก็ตัดตอบคำถามก่อนก็จะได้ไม่เสียเวลาย้อนคืนมาเอาเองนะครับ
วันนี้นะครับมาถึงสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์ก ครับพระใหญ่
ทางเจ้าหน้าที่เราเลือกอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับว่าตกนำเข้าไปในสกายวอล์กนะครับเพราะว่าข้างในเป็นพื้นกระจกนะครับ
นี่คนเยอะมาก
กลัวจะตกหล่นจากกระจกก็ไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะครับหรือคนข้างเคียงนั่นเอง
มาดูไหม
ออกมาก็ให้รับเอาไปนะครับสำหรับอาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
มาไหม มา
เข้าไปแล้วกระจายกันด้วยครับจุดแรกนะครับกระจายลงจุดที่ 2ที่ 3 ด้วยนะครับ
น่าจะเป็นกระจกนะคะน้ำเราเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวไปถึงกระจกแล้วเราจะลื่นล้มนะคะ
จุดแรกก็สวยนะครับถ่ายรูปตามลำแม่น้ำโขงนะครับ
หนึ่งค่ะหนึ่งเหลืองค่ะ
ไปทางลาวนะครับฝั่งสองฝั่งแม่น้ำโขง
นี่นะครับสกายวอล์กนะครับดูข้างล่างนะครับ ถ้าใครวิงเวียนศีรษะอย่าไปอยู่ข้างล่างนะครับ
ของแม่น้ำของแผ่นดิน
แม่น้ำสองสีนะครับ
จุดที่สองก็สวยนะครับถ่ายรูปมาตามมายังองค์พระใหญ่นะครับ
จับ
จะถึง องค์พระใหญ่แล้วก็เห็นทางเข้าทางออกของ นะครับตรงนี้ก็ตกมือกันครับ
<laughs>
จุดที่สามก็สวยเหมือนกันนะครับถ่ายรูปไปตามลำแม่น้ำโขง
เดินเข้าไปเลยนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ จุดแรกเดินเข้าไปเลยครับ
ไปยังศูนย์เทิดพระเกียรตินะครับ
ไม่ต้องรอครับโอ้ยมีแต่จุดสวยๆครับด้านในครับ
ด้านทิศนี้จุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ
สวยๆทุกจุดนะครับ
สรุปแล้วสวยทั้งสามจุดนะครับอย่าลืมนะครับเก็บภาพได้ทุกมุมทุกจุด
สวยกว่าตะแกรงอีกนะครับ ตะแกรงยังไม่สวยเท่า กระจกนะครับ กระจกนี่สวยจริงๆนะครับ
นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วรับบัตรคิวแล้วได้รองเท้าแล้วเดินตรงไปครับไปสอบใกล้ๆทางเข้าสกายวอล์กนะครับสำหรับรองเท้าและรองเท้าที่ได้รับไปนะครับอย่าเพิ่งสวมใส่
สวยจริงๆ
ดูเรือน้อยก็
จากจุดนี้ไปนะครับไปสอบใกล้ๆนะครับไปรอทางเจ้าหน้าที่เลย
อะไร
เห็นไหม
ตรงกับหมายเลขที่ท่านจับไว้แล้วก็เดินออกมานะครับลุกออกมาสอบทับรองเท้าของท่านเลยนะครับ
ขี่ไหม สกาย
รองเท้าของท่านก็ไม่ต้องถอดนะครับสอดทับเข้าไปเลยข้างซ้ายข้างขวาได้หมดนะครับ ออกมาก็เอานำกลับบ้านได้นะครับสำหรับรองเท้าหรือรองเท้าที่เดินออกมานะครับ ส่วนอาหารน้ำดื่มนะครับ อาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับถ้าเดินเข้าสกายวอล์กต้องเอาตั้งไว้ข้างนอกก่อนนะครับจุดใดจุดหนึ่งก่อน ออกมาก็ได้รับออกไปนะครับ เท้านะครับที่เดินสวมออกมานะครับใส่แล้วถูกทับใส่เป็นที่กลับบ้านได้นะครับ
หันหน้าไปหาแม่
ก็อย่างน้อยก็เอามาบริการอีกได้เหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ต้องซื้อนะครับถ้าย้อนกลับมาอีกนะครับ แต่ว่าไปสวนเดินหน้าหนาวก็ยังอบอุ่นดีนะครับ เดินไปนั่งที่เข้ามานะครับ จะรับบัตรคิวนะครับรับบัตรคิวแล้วก็มาเอารองเท้านะครับได้รองเท้าก็เดินตรงมาครับมารออยู่ที่หน้าทางเข้านะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะเรียกออกมาให้ถ่ายรูปอะไรนะครับ
เป็นยังไงลูก สูงไหม
ถ้าไปทำสีอะไรก็เรียกออกมารีบออกมานะครับ
ไป วิววิววิว
ออกมาแล้วก็อย่าลืมนะครับตรวจสอบสัมภาระต่างๆของท่านด้วยนะครับว่ามีอะไรขึ้นไว้จุดไหนบ้างวางไว้ที่ใดบ้างนะครับ
สูงไหม เออนิ่งใจ
ก็เอากลับคืนไปด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ
ไปถ่ายตรงนั้นไปหาคุณแม่ไป นู่นนู่นแม่ตรงนู้น ถ่ายไปเลยอันนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ เดินไป
นก
เดินไปเลย
พ่อ
ครับ
ยาอยู่ไหน
เหมือนลอยได้เลย
ยาอยู่ไหนพ่อ
น่า ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ มาถึงนะครับ เชียงคานถนนคนเดินอยู่ด้านโน้นนะครับตลาดนะครับตลาดด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ชมบรรยากาศนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาว นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาว แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าน้ำ ไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับ ไหลแรงตรงนี้ก็น่าจะเป็นแต่ตรง
เรือไฟ
เรือไฟ ไฟเขา นั่นแหละแปล <laughs> เรือไฟแปลนะครับ ปังออกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือของ นักท่องเที่ยวนะครับ เรือของนักท่องเที่ยวเป็น โรงอาหาร หรือว่าร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆอ้าวสวัสดีค่ะแม่มาไกลขนาดยังมาพอกันอยู่
สวัสดีค่ะ
ใช้บ้านเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
หากินพ่อกัน
หากินพ่อกันเนาะ ถือว่าวันนี้ถือว่าอากาศดีนะครับอากาศ ใกล้จะถึงฤดูหนาวนะครับมันก็เริ่มค่ำตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา เท่าไหร่ละ 17 นาฬิกาเท่าไหร่
5 นาทีครับ
17 นาฬิกา 15 นาที นะครับตรงนู้นก็จะมี ที่เขาเรียกว่า ผีตาโขนเลยลูก
มากันค่ะ
นะเรียกผีตาโขนไหม เดี๋ยวจะพาไปนะครับตรงโน้นไกลๆเห็นไหมครับตรงนั้นเลยครับ เขาก็จะมาจัดบูธผีตาโขนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับโอเค
กวนหยอกครับ
เชิญครับ
พ่อ
ครับ
จ้ากวนหยอก
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินกับคุณแพ่ วันนี้อายุการรถมาลูก อันนี้พี่ออเดินเที่ยวเชียงคานนะครับ มันก็จะไม่มีขาตั้ง
เราได้ถึงแล้วครับ
อะไรนะลูก
เราถึงแล้ว
อ๋อใกล้จะถึงแล้วไหนพี่กอแก้วนะเดินจังพี่กอแก้วระวังรถลูก ระวังรถครับ
รถจักรยาน
เขาก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับจักรยานปั่น เพื่อจะความรวดเร็วนะครับไม่เหนื่อย มีสกูตเตอร์ด้วยแม่นบ่ แม่นบ่สกูตเตอร์ครับ มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวก่อนรอแม่อยู่นะแม่อยู่ไหน นู่นแม่อยู่นู่น เรียกแม่ไหม
แม่
ปากก้าจะพาเที่ยวครับ
ไป
เจอผีตาโขนมีถ่ายรูปด้วยตรงนั้นน่ะ มันผีตาโขนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดินไป บรรยากาศตอนเย็นนะครับ รอน้องกอแก้วก่อน น้องกอแก้วยังไม่มาเลยยังไงมาแล้วนะเห็นไหม นี่เรากำลังจะเดินเข้าไป ที่ เห็นอะไรนั่นน่ะ เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกอะไร มา เขาเรียกอะไรคือ ฮะ
ฝน
ผีตาขนโอ้ยสวยจังเลยสวยนะ สวยมาดูไหม สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ไม่หยอดติ๊บไม่กระ
ไอ้ยอดติ๊บก่อนเร็วเร็วเร็ว
เอาถ่ายใกล้ๆ
กลับมาพ่ออุ้มมา
เอาก้ามาที่เอาก้า
นะครับอันนี้ก็คือสีสันของเมืองเชียงคาน นะครับ อันนี้ผีตาโขนสีขาว อะไรนี่ถ่ายรูปผีตาโขนเขาเรียกผีตาโขนอะไรนะ มี <laughs> มีตกใจด้วย มานะครับ <laughs> ผีเราก็ตกใจเนาะ <laughs> นะครับ พี่ออมานะพี่ออ ไม่เอาไม่เอา
ยังเลยพี่ปุ้ยแกไม่ออกไปไหนสักที
เอาไม่เป็นไรก็ใส่เลย
หนึ่งสอง
ดูสิได้เยอะยัง ได้เยอะยัง <laughs> โอเค เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย พี่กอแก้วเข้ากล้องใหม่นะ นี่ได้ยกไม้ยกมือถามพี่ตะโกนได้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ถาม เหนื่อยไหมคะถามดูสิ เป็นวิดีโอนะคะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
จะให้หนูสัมภาษณ์เหรอคะ
ถามสัมภาษณ์ดูสิ
กินข้าวหรือยังคะ ยังไม่กินนะคะ อ๋อร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ
เสียงแปลว่าอะไร
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you
See you again.
โอเค เดินต่อนะครับ ระวังหลุมนะครับตรงนี้ ข้างล่างนะครับไม้ก็ประมาณ กี่ปีแล้วนี่ไม้
ว่ากันไหนน่ากลัวกันเอากัน อันนี้กับสกายวอล์กกันไหนน่า
วิดีโอมาเรื่อยๆ
จอบพี่ยันเสียงเขาอย่าง
ไม่เป็นไรควีน คุณครูโจไปไหนอ่ะ
ซื้อนักกินเนี่ยเพิ่นกลับมา
ซื้อกับข้าวเหรอ
เพิ่นหิว ใส่มองนี่แหละ
เห็นใครหล่อนี่แหละค่ะแกก็เลยเดินไปเลย
หนึ่งจังจำครับนี่คือวิธีใส่ปลานะครับ เขาเรียกว่าแหดิ
มอง
มอง คือด่างบ้านเฮานี่ดิ
กระดังมาเท่าไหร่
คล้ายๆด่างบ้านเรานะครับเป็นมองก็จะเอาถังน้ำอีกข้างนะครับ มาด้านนี้นะครับแล้วก็จะเอาแห ลงไปด้านโน้นนะครับ ปลามันก็จะโอเคนะครับ โอเคไปก่อนนะครับไปต่อ
ต้องเห็นแหละ
เห็นเลยไม่เห็นยังไงอยู่ในสายตา
มันก็ตัดออก ไม่เป็นบล็อกเล็ก
อ้าวทำไม ไม่เห็น
<laughs>
ว่าพี่อายินโยก็เห็นอันนี้แล้ว
เห็นอะไรครับ
เห็นอันนี้
อ๋ออันนั้นคืออะไรลูกอันนั้นคือประเทศลาวนะลูกฝั่งตรงข้าม
เจ้าที่เราไปขี่
ไม่ใช่ประเทศไทยนั่นน่ะเห็นไหม ไม่ใช่ประเทศไทยเลย
ขึ้นได้ไหนเสือ
อะไรนะ
บน
ครับ
บ้าน
พักตรงไหนตรงนี้ จองไว้เลยไหม <laughs> ไทยมณี ตรงนี้เป็นไทยมณีเชียงคานนะครับ ต่อด้วยมันเป็นคล้ายๆกับ โฮมสเตย์เนาะแต่ว่า มันไม่ใช่มันเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าน่าจะโอเค กับครอบครัวได้นะครับ
สะพานหอดสะพาน โอ้เมียน
ระวังนะครับ ตึ้ม โอเค เดินไปเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆเดินกับพี่กอแก้ว ตอนค่ำๆนะครับ อากาศดี เย้
มา
ลงมา ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเป็นบรรยากาศสดชื่นนะครับ บรรยากาศในตอนเย็น นะ อาจจะสั่นนะครับภาพอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าคนไม่ได้ ถอนมันก็เลยสั่นๆนะครับ ถ้าได้ถอนมันก็จะไม่สั่นนะครับมือ
ถอนมาสิ
<laughs> ไม่ถอนหรือว่าไม่ได้แก้ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้
บอกไปแล้ว ว่า
แจ๋ว
แก้ว สันว่า ทำไมมัน เรามาทางลัดนะครับทางนี้มาทางลัดเลย บรรยากาศนะครับ อะไรเนี่ย
ตอนนี้กำลังรับประทานอะไรอยู่ครับก่อนคุณโจครับ ตอนนี้ขอสัมภาษณ์
อันนี้คือปาท่องโก๋ยัดไส้ครับ
ปาท่องโก๋ยัดไส้ที่อยู่ข้างในนี่คือผลไม้อะไรครับ
เคปกูดเบอร์รี่ครับ
เคปกูดเบอร์รี่ถ้าภาษาอีสานเราเรียกว่าอะไรครับ
หกทงเทงหรือหมักอะไรสักอย่างเนี่ย
บักทงเทงนะฮะ
หรือหมักอะไรเนี่ย
ดูดีๆนะฮะ รสชาติมันเป็นยังไงครับ
ก็จะเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตาม
อ๋อเปรี้ยวนำหวานตามนะฮะก็ลองซื้อทานดูนะครับที่
หมักทงเทง
ถนนคนเดินเชียงคานครับ หมักทงเทงนะฮะ คุณครูต้นทานอะไรครับ
ปาท่องโก๋ยัดไส้ครับ
ซื้อเองหรือฟรีครับ
ฟรีครับ ของคุณโจครับ
ขอบคุณครับ เราก็มาแวะชมนะครับร้านกุ้งเสียบ คุณแม่กุ้งแม่น้ำโขงนะครับย่างครับ
ค่ะกุ้งน้ำโขง
มีปูย่างหอยย่างครับ
ค่ะปูย่างหอยย่างปลาหมึกย่างค่ะ
ครับ
กุ้งย่างค่ะ
มีปลาหมึกมีหอยมี ดักกระแด้ด้วยนะฮะ
มีรักกะเล่ด้วย
ดักเด้ดักเด้ ดักเด้ดักเด้
ตัวไหมค่ะ
ครับ ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ตัวไหม10 บาทจ้ะ
โอ้10 บาทกุ้งเท่าไหร่ครับ
กุ้งจะมี10 บาทมี20ค่ะ3 ไม้ 50นะคะ
ครับ3 ไม้ 50
จ้า
ครับ บัว
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆในถนนเชียงคาน อำเภอเชียงคานถนนคนเดินนะครับอำเภอเชียงคาน จังหวัด เลยนะครับไปเรื่อยๆ ถนนเชียงคานมันก็จะมีอาหารเยอะแยะนะครับ มี กล้วยนะครับ ข้าวจี่ ไข่นกกระทาทอดหลายอย่างนะครับมาเลือกชมได้เลย ใน มะพร้าวแก้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินดู รถมาลูก รถมานะครับมา
ผลไม้กูโจซื้อไป
ผลไม้ อันนี้คือยังครับ
เก็บฟุตบอรี่
เก็บฟุตบอรี่โอ้
ตรงเทียงฝรั่ง
ตรงเตียงฝรั่งนะครับน่าอร่อยมากนะครับผลไม้ น่าอร่อยมากนะครับ
เอาไหม เอาอะไรไหมครับ
คนขายน่าจะใจดีด้วย
แถมกล่อง
อะไรแอปเปิ้ลเหรอ โอเค ขอบคุณครับ แกะแอปเปิลกินเลยนะครับอร่อยไหมนะ ที่ออยกินแอปเปิลเหรอลูก เอาซ่อมด้วย ใช้มือเลย เอออ่ะ ไป
น่าอร่อยจัง
ผลไม้ดองนะครับ มะพร้าวแก้ว
หมดแล้ว
ต้องอยู่ไกลๆกัน วิธีการถ่ายภาพนะครับก็ต้องเดินแบบนี้ครับ
ระวังรถตำดักนะฮะ
<laughs> เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยไหมลูก พี่อ้อเหนื่อยไหมลูก พี่อ้อเหนื่อยไหมครับ โอ้ไม่เหนื่อยครับ อะไรนะเสียงอะไรนะได้ยินเสียงอะไร
ถ้าอย่างโจ๊ก
ไปหานกอยากได้นกเหรอ
ใช่ครับ
มีแต่ช้างเหรอลูกไม่มีนก มีแต่ช้างนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ โซนเสื้อผ้า
ด้วยนะคะบรรยากาศโอ้ค่ะ เจ็ดเขาต้องเขานะ50 โลแล้วก็ประมาณแกมอแจ็ค50
เขาบอกว่าเมืองเลยไม่ขาดแคลนเนาะ
ว่ามีแคนตาลูป
มีแคนตาลูป โอ้
ขอนแก่นก็มีแคนเป่าฮะ
มุกนี้ได้2 บาท เอานะครับมาซื้อมะพร้าวแก้วไว้คุณยายนะครับ
อันนี้ครึ่งกิโลค่ะ150
150 บาทนะครับเกรด A นิ่มหวานน้อย
ครึ่งโล2กล่องลดให้280ค่ะ
เอา
อันนี้2กล่อง จ้ะเอาฝาล้วนนะคะ
เรามาซื้อมะพร้าวแก้วของแม่นี นะครับแม่นี
ข้าวแก้วของฝากค่ะลองดูก่อนได้นะคะ
เมื่อกี้พี่ออยชิมดูอร่อยไหม ไม่ได้ชิมเหรอ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทริป ไอเที่ยวทริปที่สุดยอดนะครับวันนี้ก็ถือว่า ทุกคนเหนื่อยเกือบทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย